วันนี้นะครับอาเบซุบฮานก็พามาเที่ยวกันที่ไหนครับแมน
ที่สวน
ที่สวนนะครับของเทศบาลเมืองปัตตานีนะครับวันนี้ อาเบซุบฮานจะไป เล่นอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับนี่แบนถืออะไรอยู่ครับ
ร้านถือเบนเทนอยู่
อ๋อเบนเทนเหรอครับแบนต่อเล่นเบนเทน แบนต่อเบนเทนเหรอ อ๋อโอเคแล้วจะเล่นสไลเดอร์ไหม
ไม่
เอ้าแล้วมาทำไมตรงนี้
แล้วฉันจะเก็บในกระเป๋าก็มี
โอเคอ่ะงั้นไปกันเลย
ไม่มีตัวล็อก
3, 4, 5, 6, 7.
Lahan, what's number 5?
Me.
Oh, chi chi. Point, point. Oh, number 5. ไปเล่นอันไหนก็
พี่ฮะ
ไงอยู่นี่ฮะ
เย้
แฮนลงลงลงนั้น ลงตรงกลาง อะไรฮะ West Elephant West Elephant ไปขึ้นไปเลย ขึ้นไปดีๆ ขึ้นไปขึ้นไป ไป ขึ้นไปไหม ไม่ขึ้นนะ จะขึ้นไหม อะไร
วันนี้เหรอ
ใครจะขึ้นตรงนี้ ใครจะขึ้นตรงนี้บอกดิ นะ เอ้ยเอาไป มือนี้ปล่อยมือนี้ปล่อย เดี๋ยวมือนี้ปล่อยก่อน มือนี้ปล่อยมือนี้ปล่อย ไป ไปฮันต่อ
นี่
ปล่อยมือนี้ปล่อยมือนี้ปล่อยมือนี้ปล่อยก็จับโอ้เจอแล้วก็ปล่อยมือนี้ปล่อยมือนี้ปล่อยมือนี้จับโอ้เจอปล่อยมือนี้ปล่อยมือนี้จับ เจอ ตึ้ง ไปฮันต่อไปฮันต่อ จับนี้จับปล่อยมือนี้ ปล่อย ปล่อย แล้วก็ลง ตึ้งโอ้ จะลงแล้วนะ ไปถึงแล้ว ไปเล่นเล่นนู้นไหม ว้าว ว้าว ถึงแล้วไปกันเร็ว เอาตอนนี้ก็
อืม
เนี่ย
Ke situ ke.
จะตรงนี้ อ่ะไปไปไปขึ้นไป ขึ้นทางไหน ขึ้นทางนู้นฮัน เอาอะไรฮัน ขึ้นทางไหน ฮันขึ้นทางนู้นค่ะ ไปขึ้นไปขึ้นไป ไปเลยไปข้างในเลย บ๊ายบายบี ขึ้นขึ้น ลงมาลงมาลงมาบีรอข้างล่าง ลงลง ไป ขึ้นนี้ขึ้นนี้ ขึ้นไป มาเลย แอน มาสนามเด็กเล่นสนุกไหม
สัน สัน
สนุกดีไหม
อ้าวสนุกดีไหมแล้วฮันมาแล้วฮันมา
จะไปเล่นไง
ยังไม่
เบฮันมาทำอะไรเบฮันมาทำอะไร
ฮันจะไปเล่นไง
เมื่อกี้สุบฮานทำอะไร
อา บีเห็นเบฮันเล่นจิ๊กซอว์อย่างเดียว
เมื่อกี้สุบฮานทำอะไรอยู่
เบฮันไม่เล่นสไลเดอร์ทีใช่ไหม
ฮันจะเล่นอันนั้นไง
นี่เขาจะกลับแล้วเขาจะกลับแล้วเขาจะกลับแล้วนะเบฮัน